สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ ขุมทรัพย์วันนี้ก็ได้มานิดเดียว <laughs> วันนี้ขุดได้น้อยนะ แล้วแต่วันนะครับขุดได้เยอะขุดได้น้อยแล้วแต่วัน บางวันก็ขุดได้เยอะบางวันขุดได้น้อยนะฮะ ที่พูดถึงนี้ก็ไม่ได้ไปขุดไปอะไรนะครับพูดถึงหาเนาะนะครับ หาเช่าหาเดินดูนี่แหละ ที่ก็ไปหากระเซียนใหญ่บ้างไปหาอะไรบ้างนะหลายๆที่นะครับพระบ้านบ้างพระอะไรบ้างนะครับ เนาะ จะไปหาที่ไหนก็ช่างจะดูที่ไหนยังไงก็ช่างนะครับในการดูพระ ใช้หลักเดียวกันทั้งนั้นแหละนะครับใช้หลักเดียวกันทั้งนั้นในการดูพระพิมพ์พระเนื้อพระนะครับธรรมชาติความเก่า นะครับ หาความรู้ไว้ฮะนะครับก่อนเราจะไปดูพระนี่เราต้องมีความรู้ก่อน ว่าพระแบบนี้อะไรยังไงนะครับชอบเล่นเนื้อผงนี่ ถ้าชอบเล่นเนื้อผงนี่หาส่องเนื้อผงที่เป็นพระ แท้ๆนะครับอาจจะไม่ต้องเก่า นะครับอาจจะเป็นพระที่ ใหม่ๆกลางเก่ากลางใหม่ก็ได้นะครับที่ดูเป็นแท้ๆน่ะ ส่องดูเนื้อให้ชินตาไว้ครับว่าโซนเนื้อเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ค่อยไปเถิบๆขึ้นไปเล่นเป็นพวกโซน พระเก่าพระอะไร นะครับ ผมก็ ไม่ได้เก่งกาจไม่ได้อะไรนะครับพูดแบบตรงๆเลย ก็เป็นแค่คน ที่ชอบเล่นพระ เหมือนกับหลายๆท่านนั่นแหละฮะ นะครับ เหมือนกับหลายๆท่านรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับมันก็เรื่องปกติในการเล่นพระเราอาจจะไม่รู้ทุกอย่างหรอก นะครับแต่ อย่างน้อยให้เรามีพื้นฐาน นะครับให้เรามีพื้นฐาน นะครับ พื้นฐานก็เหมือนเดิมมาแหละ อยู่ในหลักเกณฑ์อยู่ในหลัก3ข้อที่ผมพูดประจำนั่นแหละ แล้วก็ทีนี้เราก็จะท่องยุทธภพได้นะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเรามีกำลังอยากซื้อพระ กับท่านผู้รู้นะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเอาที่เราสบายใจผมพูดหลายครั้งแล้วในการเล่นพระนี่ นะครับเล่นให้สบายใจนะครับเล่นให้สบายใจ เอาไหนมาดูกันวันนี้เดี๋ยวไม่เล่าอะไรให้ฟังบ้างนะครับมาดูกันวันนี้มีอะไรบ้าง นิดๆหน่อยๆนะก็มานะครับได้มานิดๆหน่อยๆก็มาผมได้เงินมาเส้นหนึ่งวันนี้ นี่คือสร้อยเงินนะครับ น้ำหนักชั่งแล้วอยู่ประมาณ3บาทนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณสัก44 45 กรัมประมาณนี้แหละ นะครับ ก็ตีซะหนัก3 บาท นะครับเงินพวกนี้นะฮะนะครับก่อนที่จะมาใส่ๆอย่างเงี้ย นะครับ มาก็ดำก่อนนะครับมาก็ดำก่อน นะครับคนทั่วไปฮะนะครับคนทั่วไปเวลาใช้เงินเนี่ยดำอยู่แล้วนะครับเพราะคนส่วนใหญ่เนื้อ เหงื่อเรานี่จะเค็ม นะครับแต่ก็มีฮะมี คนสักกลุ่มนึงนะครับที่ใส่เงินแล้วขาวนะฮะเหงื่อเขาจะเปรี้ยว นะครับฉะนั้นนะครับในการห้อยเงินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ เงินจะดำ นะครับเงินจะดำเนาะผมพูดอย่างนี้เนาะ นะครับฉะนั้นในการล้างเงินนี่ผมก็ล้างตามวิธีที่ผมเคยล้างให้ดู นะครับล้างไงฮะนะครับยาสีฟัน นะครับบีบกับแปรงสีฟันยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้ฮะ นะครับบีบกับแปรงสีฟันนะฮะแปรงสีฟันที่เราไม่ได้ใช้แล้วแปรงสีฟันเก่าๆไม่ต้องเอาแปรงใหม่แล้วครับแปรงเก่าแล้วล่ะ นะครับบีบมาฮะนะครับถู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 ผมก็จะถูถูแปรงนี่เป็นสมมุติเป็นแปรงเนาะก็จะถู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 ขัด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 แล้วก็มาเรียงไล่ นะครับค่อยๆถูค่อยๆถูค่อยๆขัดไป นะครับจนได้เงาขนาดนี้จนได้ใสขนาดนี้ เงินกับสแตนเลสเนี่ยต่างกันยังไงท่านรู้ไหมฮะเวลาดูง่ายๆนะครับพวกเงินพวกทองพวกนี้นะครับ ตามห่วงตามอะไรพวกนี้เขาจะเชื่อมได้ นะครับแล้วก็ถ้าเราเห็นถ้าเราเคยเล่นเงินเล่นทองประจำอยู่แล้วเนี่ยเราจะมองไปเราเห็นเลยว่า ผิวของเขาจะ สี มันจะคนละอย่างกันนะครับมันจะคนละอย่างกัน ยิ่งเวลาเราจับนี่ไม่ว่าจับเงินจับทองเหมือนกันนะครับเวลาเราจับนี่มันจะแบบลักษณะเหมือนกับ ลื่นๆแบบเขาบอกผมจะพูดอธิบายยังไงดี อ่อนๆนะครับมันจะลื่นๆแบบอ่อนๆนะเนาะ นะครับฉะนั้นดูเงินดูทองเนี่ยนะดูให้เป็นดูให้ได้นะ จริงถ้าเล่นในวงการพระเครื่องนี่นะครับต้องดูให้ได้ เพราะวงการนี้ค่อนข้างที่จะ โอ้โหหลากหลายเลย <laughs> เส้นนี้3 บาทนะครับเส้นนี้น้ำหนักอยู่3 บาท นะครับก็สวมหัวได้นะฮะสวมหัวได้นะครับแล้วก็มีห่วงเยอะจังเลย มีห่วงเยอะเอาไว้ห้อยพระดีจังเลยนะครับ3 บาทฮะหนักอยู่3 บาทสร้อยเงิน นะครับได้สร้อยเงินมาเส้นหนึ่ง จริงๆแล้วก็ เห็นก็อดซื้อไม่ได้นะครับ ราคาทองแพงก็หาห้อยเงินนี่แหละฮะ นะครับห้อยเงินก็ บางพอสามารถห้อยได้นะครับเนาะ เงินเขาก็สวยเขาดีนะครับเขาก็สวยเขาก็ตามสไตล์ธรรมชาติของเขา นะครับ พระองค์นี้นะฮะเป็นพระประหลอด นะครับพระประหลอด ถ้าเป็นพระประหลอดแบบนี้นะครับ เกจิเดียวนะฮะที่ผมนึกออกเลย คือหลวงพ่อพิงวัดแจ้งเกาะสมุยนะฮะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับปี06พระประหลอดหลวงพ่อพิงวัดแจ้งเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับ <coughs> ปี06เนี่ยนะหลวงพ่อพิงค์เนี่ยนะฮะฉายาท่านเนี่ยนะฮะจอมเขาเรียกว่าจอมวิทยาคมแห่งเกาะสมุย นะครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งของภาคใต้ที่ทาง พลตำรวจตรีเนาะนะครับ ท่านขุนพันธ์นะฮะนะครับ ท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดชนะครับ ให้ความนับถือมากนะครับแล้วก็ท่านก็ได้ชอบนิมนต์หลวงพ่อพิงค์นะฮะไปร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลนะฮะ หลายครั้งด้วยกัน นะครับ พุทธคุณก็เด่นทางเมตตาแคล้วคลาด นะครับป้องกันภูตผีปีศาจสัตว์ร้ายนะฮะสัตว์ร้ายสัตว์ที่มีพิษมีพวกมีเขี้ยวมีพิษมีอะไรพวกนี้แหละ นะครับสุดยอด นะครับแล้วก็ ในการสร้างเนี่ย นะครับ ในการสร้างพระประหลอดหลวงพ่อพิงค์วัดแจ้งเกาะสมุยเนี่ย นะฮะ สร้างขึ้นท่านสร้างขึ้นเนี่ยนะครับตามประวัติแล้วเนี่ยนะฮะท่านสร้างขึ้น จากเนื้อชิน นะครับ เนื้อชินที่นำมาสร้างเนี่ย นะครับก็ได้มาจากเรือรบญี่ปุ่น นะครับที่ถูกระเบิดจมที่หน้าเกาะสมุยนะฮะเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับโดยหลวงพ่อพิงค์ได้จารอักขระเลขยันต์นะครับในแผ่นตะกั่ว แล้วก็ปลุกเสกนะครับ ผสมเป็นเชื้อลงไปนะครับแล้วก็ยังมีการนำประหลอดป่า นะครับมีการนำประหลอดป่านะครับ เป็นวัตถุอาถรรพ์ตามธรรมชาติผสมเข้าไปด้วยนะครับ ก็องค์พระก็ถือว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับพอดีพอดี นะครับผมว่าเป็นอะไรที่น่าใช้นะพระประหลอดนี่ พระประหลอดนี่การพวกสิ่งไม่ดีพวกคุณไสยพวกนี้สุดยอดเลยนะฮะ นะครับพระประหลอดนี่ เกจิหลายๆท่านนะครับที่สร้างพระประหลอด นะครับ ถ้าสายป่าก็มีอาจารย์ฟั่นก็สร้างนะฮะนะครับผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อเดิมมีป่ะเห็นแต่เคยได้ยิน เขาบอกว่าหลวงพ่อเดิมก็มีนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า นะครับแต่สายอาจารย์ฟั่นนี่มีแน่นะครับสายหลวงพ่อพิงค์วัดแจ้งเกาะสมุยก็ที่ผมถือเนี่ยนะฮะแล้วก็นี่ตลับเก่าเลย นะครับนี่ตลับเก่า นะครับสวยดีนะครับ พระประหลอดหลวงพ่อพิงค์วัดแจ้งเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีปี06ฮะนะครับพระประหลอดนี่จะลื่นๆนะฮะจะลื่นๆจับขึ้นมาจะลื่นๆนะครับไม่ใช่ประหลอดเพียวๆนะครับจะเป็นหลอดประหลอดผสมเนื้อชินตะกั่วเนี่ยครับ นะครับ จะใครสร้างก็ช่างนะครับจะเป็นเนื้อประหลอดผสมเนื้อชิน นะครับแล้วผมก็ได้นี่มาอีก2องค์วันนี้ นะครับได้นี่มาอีก2องค์ นะ ปิดตาวัดโคนอนปี14หลวงปู่โตเสก นะครับปิดตาวัดโคนอนปี14หลวงปู่โตเสกนะครับก็ได้ แท่งเนื้อชินเก่ามาจาก ทางของ หลวงปู่เอี่ยม นะครับได้แท่งเนื้อชินเก่ามาจากทางหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็ พระที่หลวงปู่เอี่ยมท่านปลุกเสกนะครับแล้วมีการชำรุดก็มาหลอมทำใหม่นั่นแหละ นะครับหลวงปู่โตเป็นเจ้าพิธีนะครับเป็นประธานในการปลุกเสก นะครับวันนั้นผมได้มา2 องค์เนาะ วันนี้ก็เลยเห็นก็เลยหยิบมาอีก2 องค์ นะครับ <laughs> ก็หยิบมานะครับ ผมก็ถือว่าเป็นพระที่เป็นพระดีราคาที่ไม่แพงนะ เกจิปลุกเสกก็โอ้เยอะแยะฮะช่วงนั้นนะครับท่านไหนอยู่ก็นิมนต์ปลุกเสกหมดแหละ นะครับประมาณนี้นะครับปิดตานะฮะวัดโคนอน นะครับหลวงปู่โตเป็นเจ้าพิธีนะครับปี14นะครับปู่โตเสก นะฮะ <coughs> ก็ประมาณนั้นแหละนะครับประมาณนั้นหลักๆก็อยู่ประมาณนั้นนอกนั้นก็จะมีของเก่าอยู่ นะครับพวกนี้ก็จะเป็นทางสายทางวัดสะพานสูง นะครับเป็นสายทางวัดสะพานสูง นะฮะหลวงพ่อทองสุข ปิดตาเห็นข้าง ไม่ใช่แก้ไขนะไม่ใช่ข้างเห็นลักไหมฮะ นะครับลักสวยนะฮะสะดือจุ่นนี่เขาเรียกว่าสะดือจุ่น นะครับ หลวงพ่อทองสุขเก่านะสวยดี นะครับสวยดีแล้วก็เก่าดีนะครับบล็อกประกบ นะครับหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนี่ท่านเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสุดยอดนะวัตถุมงคลของท่านนี้ ในบรรดาหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงพ่อกลิ่นหลวงพ่อทองสุขเนี่ยหลวงพ่อทองสุขนี่สร้างพระเยอะที่สุดละนะครับท่านสร้างไปเรื่อยๆนะจนท่านสร้างไม่ไหวนั่นแหละนะครับ เป็นหลักหมื่นองค์อะนะครับเป็นหลักหมื่นองค์มีหลายพิมพ์หลายเนื้อเหมือนกัน นะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับ <coughs> ก็ วันนี้ก็คงเท่านี้ฮะนะครับเนาะมาเล่าเกี่ยวกับ พวกเงินมาเล่าเกี่ยวกับ พระประหลอดให้ฟัง นะครับอย่างน้อยก็ มีพระอะไร บางอย่างก็อาจจะ แต่หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมก็มาเล่าให้ฟังเนาะว่า อะไรเป็นยังไง นะครับคลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับ ก็ ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะฮะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ